สวัสดีค่ะลูกค้าคะวันนี้ปานจะมาแนะนำวิธีการช้อปปิ้งแบรนด์อนุโรจน์ผ่านทาง Line Shopping นะคะ อย่างแรกเลยกดเข้าไปที่โปรแกรม Line ก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาที่ Line แล้วนะคะ ลูกค้าดูไอคอนที่เป็นตรงเมนูบาร์นะคะ ทางด้านล่างของปานเป็น Android นะคะ ตัวเมนูบาร์จะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเป็น iOS จะอยู่ด้านบนค่ะ เราเลือกที่ Wallet นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Line Shopping ค่ะ อยู่ตรงกลางของเครื่องนะคะ ลูกค้าจะเห็นเคอร์เซอร์ที่ปานวนไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือ Line Shopping กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแพลตฟอร์มของ Line Shopping แล้วนะคะ จะมีแถบค้นหาอยู่ด้านบน ลูกค้ากดเข้าไปและเขียนคำว่าอนุโรจน์นะคะ พิมพ์คำว่าอนุโรจน์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเจอไอคอนของทางร้านแล้วนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราเข้ามาที่ร้านอนุโรจน์แล้วนะคะ ปานอธิบายเป็นส่วนก่อนนะ ด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นชื่อร้านแล้วก็จำนวนเพื่อนนะคะ ลูกค้าสามารถกด follow ได้เลยนะคะสำหรับเป็นลูกค้าสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ กด follow เพื่อติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นกับทางร้านได้เลย ลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นคูปองส่วนลดค่ะ ของทางแบรนด์ที่เราจัดเป็นโปรโมชั่นไว้ในแต่ละช่วงเวลานะคะ ถัดลงมานะคะ ตรงโซน Product ค่ะ จะเป็นหมวดหมู่ของสินค้านะคะ ลูกค้าเลื่อนสไลด์ดูได้นะคะ หรือกดคำว่า see all เพื่อดูหมวดหมู่ทั้งหมดนะคะ ในแต่ละหมวดหมู่จะมีสินค้าแค่ 20 สินค้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรามีมากกว่านั้น ลูกค้าต้องการดูทั้งหมดเลย ลูกค้าสามารถที่จะเลื่อนดูจากด้านล่างขึ้น แล้วก็ดันสไลด์ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวปานจะขอสอนวิธีการช้อปปิ้งเลยละกันนะคะ ตอนนี้ปานขอเลือกสินค้าก่อนนะ ปานขอเลือกเป็นหมวก1ใบนะคะ เรากดเลือกหมวกแล้ว ถ้าลูกค้าต้องการที่จะช้อปปิ้งต่อลูกค้า add to cart นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการจะจ่ายเงินเลย ลูกค้ากดที่ buy now ได้เลยค่ะ ปานขอเลือกกดที่ buy now นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในตะกร้าสินค้าของเราแล้ว จะจ่ายเงินละ กดเลือกร้านนะคะ แล้วก็เลือกไอเทมที่เราจะซื้อ จากนั้นเนี่ยเรามาดูคูปองกันนะคะ ถ้าคูปองจะแจ้งไว้อยู่ในช่วงคูปองนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าเราซื้อสินค้าตามเงื่อนไขถูกต้องแล้วนะคะ ตัวคูปองก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะได้รับส่วนลด ปานขอบวกเพิ่มไปอีก ปานขอบวกเพิ่มไปอีก เป็น2ตัวเลย ตอนนี้คูปองเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เรา apply คูปอง ใช้คูปองส่วนลดไปด้วย จากนั้น เราก็กดจ่ายเงินได้เลยค่ะ ลูกค้าจะสังเกตว่าราคาสินค้าตอนนี้ก็คือได้รับการหักคูปองส่วนลดไป 60 บาทแล้วนะคะ กด Buy Now ถัดมานะคะ จะเป็นรายละเอียดของสินค้าที่เราซื้อไป แล้วก็เป็น shipping address ลูกค้าสามารถใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เพื่อจัดส่งได้นะคะ ใน shipping address ของปานพิมพ์ไว้เรียบร้อยละ แล้วก็เลือกวิธีการจัดส่งค่ะ ใครในเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น Kerry นะคะ ใช้เวลา 1-3 วัน ราคาค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาท สำหรับใครที่มี Line Point นะคะ Line Point เขาอธิบายไว้ว่า 100 Line Point เท่ากับ 100 บาท นั่นหมายความว่า 1 Point ก็เท่ากับ 1 บาทนะคะ ถ้าลูกค้ามีจำนวนเงินในจะมีจำนวน Line Point อยู่แล้ว ลูกค้าก็มาใช้แทนเงินสดได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ จะมีเป็น Rabbit Line Pay แล้วก็เป็น Visa นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง2อย่างเลย ตอนนี้ปานไม่มี Line Point เพราะฉะนั้นปานใช้เป็นจ่ายผ่าน Visa ผ่านบัตรเครดิตนะคะ หรือจะโอนเงินก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือโอนเงิน สามารถเลือกการโอนเงิน จ่ายผ่าน Line Pay หรือจ่ายบัตรเครดิตก็ได้ ตอนนี้ปานเลือกเป็นจ่ายทางบัตรเครดิตแล้ว ส่วนคูปองก็ apply เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ place order ได้เลยค่ะ ก็ใส่รหัสไปนะคะโอเคค่ะ นี่คือ อ๋อ ตอนนี้ปานมี Line Point อยู่ด้วย ปานเพื่อเห็นแล้ว Line Point ของปานมีอยู่ 100 นะคะ ถ้าใครมีก็สามารถใช้แทนได้เลย แล้วก็จำนวนเงิน Rabbit Line Pay หรือบัตรเครดิตที่ผูกไว้แล้ว ถ้าลูกค้ายังไม่มีบัตรเครดิตที่ผูกไว้ก็สามารถ add ได้นะคะ ตรงมุมขวาตรงนี้จะมีคำว่า add money หรือว่า add card ใหม่นะคะ โอเค ปานจ่ายเงินนะคะ แล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถกดจ่ายเงินได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือกด Pay ไปเลยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีรายการการสั่งซื้อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้คือคูปอง เราจะได้รับคูปองของ Line Man นะคะ ลูกค้ากด Claim Discount Code ได้เลย การใช้คูปอง LINE MAN นะคะ เขาจะส่งหน้าคูปอง LINE MAN มาให้เราผ่านทาง Line Shopping ที่เป็นแชทนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดเคลม Discount Code ได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับแชทของ Line Shopping ใน Line นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเขาจะแอดเราให้อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วถ้าลูกค้าจะใช้คูปอง Line Shopping นะคะ ลูกค้ากดเคลมตามรหัสที่เขาให้มาเรากดลงไป ตอนนี้เห็นไหมคะ คูปองก็ apply เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดสั่งเงิน สั่งสินค้า สั่งข้าวทานได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าสังเกตตรงมุมขวานะคะ เขาจะเขียนไว้แล้วว่าคือ Line Shopping Discount 150 บาท ตามนี้เลยค่ะ Enjoy Shopping นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากค่ะ